มีสิ่งใดที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ เดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานนะคะ มาเช็คตัวตนนะคะ แล้วมาดูว่ามีสิ่งใดที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ขอเช็คพลังงานหน่อยนะ คนที่ผ่านมาเจอแรนดอมในวันนี้พลังงานแรกเป็นพลังงานแห่ง 5 ไม้เท้า โอ้โห คุณพลังงานตัวตนของคุณ คุณเป็นคนที่แข็งแรงแข็งแกร่งมากๆนะคะ เพราะว่าอะไรนะคะ คุณสามารถที่จะจำยอมต่อสถานการณ์บางสถานการณ์ที่คุณรู้ว่าคุณสู้ไปตอนนี้คุณก็ ไม่เกิดประโยชน์กับตัวเองนะคะ ต่อให้คุณชนะก็ตามนะ มันก็ไม่ได้มีผลที่ดีกับตัวเองจริงๆอ่ะ จะทำให้คุณมี mindset ที่แบบแข็งแกร่ง เพราะว่าคุณสามารถที่จะยอมแพ้ได้ เพราะว่าเห็นเหตุการณ์ล่วงหน้า รู้ว่าตัวเองชนะอยู่แล้ว ไม่จำเป็นต้องสู้ อยู่เหนือเหตุการณ์จริงๆ เป็นพลังงานของคนที่เหยียบศัตรูมารร้ายนะคะ ตั้งแต่ยังไม่เริ่มนะ ชนะตั้งแต่ยังไม่เริ่มเลย เพราะฉะนั้นคุณก็ไม่เข้าไปในสนามนั้นนะ สนามที่ทุกคนลงอ่ะ ไม่มีคุณลงนะคะ เพราะว่าสนามนั้นคุณไม่เล่น มันไม่สมศักดิ์ศรีนะคะ มันยังเด็กอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะ เป็นพลังงานของคนที่เชื่อมั่นในตนเอง แล้วก็ยืนอยู่เหนือเหตุการณ์ ยืนอยู่เหนือสิ่งที่เลวร้ายได้นะคะ พลังงานของคุณ มองเห็นเนาะ มีตาฝ่ายวิญญาณนะคะ หรือว่าตาที่3นั่นเอง Third Eye นะ และนะคะ พลังงานแห่ง9เหรียญ โอ้โห นี่คือราชินี ราชานะคะ จักรพรรดิราชา จักรพรรดินีนะคะ พลังงานของคนที่ดูแลตนเองได้นะคะ แล้วก็มีความสง่างามในตัวเองมากๆเลยนะ 9เหรียญเป็นคนที่ดูแลตัวเองได้ มี ฐานในชีวิตที่แข็งแกร่งนะคะ ไม่จำเป็นว่าคุณจะต้องมีเงินเยอะ มีบ้านหลังหรูหรืออะไรไม่ใช่ แต่คุณใช้ทุกทรัพยากรได้อย่างเกิดผล แล้วก็ มีความมั่นคง แล้วก็มีคุณค่า พลังงานแห่ง9เหรียญเนาะ เป็นพลังงานของคนที่รู้คุณค่าในตนนะ รู้ในคุณค่าของการที่เกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ย มัน ทำเลือกได้ทุกอย่างแหละ มันเลือกอยากจะทำอะไร คนที่มันไม่ทำอะไร เพราะมันเลือกที่จะไม่ทำอะไรอย่างนี้ก็ได้นะ เป็นคนที่เข้าใจถึงสัจธรรมความจริงของชีวิตนะคะ มีจิตวิทยาสูงนะ มีจิตวิญญาณสูงนะคะ ในการใช้ชีวิตนะคะ เจอเรื่องหนักๆนะคะ หรือเคยขึ้นที่สูง เคยมั่งคั่งมาแล้วอะไรเงี้ย แล้วก็ได้รับประสบการณ์สูงมาแล้วนะคะ และใบที่3 พลังงานของThe Tower นะ คุณเป็นคนที่ผ่านทุกอย่างมาแล้วจริงๆนะ เพราะฉะนั้นนะคะ คุณเลยเป็นคนที่อะไรก็ทำร้ายคุณยาก เพราะคุณอะรับมือกับสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงได้นะคะ จนนิ่ง แต่ถามว่ารู้ไหมว่าสถานการณ์นี้มันไม่ปกติรู้นะ แต่คุณสามารถที่จะอยู่เหนือสถานการณ์ต่างๆได้ เช่นถ้าใครยัง ตื่นตระหนกปลีกวิเวกนู่นนี่นั่นหนักๆหรือหนีเลยอะไรเงี้ยไม่มีความสุขในชีวิตหรือว่า หนักหน่วงเกินไปเนี่ยจะไม่เกิดขึ้นกับคุณ เพราะคุณเป็นคนที่จะไม่รับการจู่โจมอะไรที่มัน คุณรู้ว่ามัน ignore ได้มันเฉยได้ มันไม่จำเป็นต้องรับมาใส่ใจได้ คือรู้สึกว่าคุณไม่ตกเป็นทาสของความรู้สึก ไม่ตกเป็นทาสของมนุษย์หรือว่าการอัปเดต หรือว่าการเติบโตของโซเชียลก็ได้อะไรเงี้ยคุณจะเป็นคนที่เลือกเสพ เลือกดูอะไรเงี้ยค่ะ อะไรที่ดีต่อตัวเองจริงๆ อะไรที่ไม่ได้ก็วางลง เป็นคนที่กล้าหาญแล้วก็มีความแข็งแรงนะ มีเป้าหมายที่ชัดเจนในตัวเองมากๆเลยนะคะ นี่คือพลังงานของคนที่ผ่านมาเจอแรนดอมในวันนี้นะคะ เพราะฉะนั้นมาดูว่าแล้วมีสิ่งใดที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ขอดูสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณหน่อย พลังงานแห่ง7ถ้วย โอ้คุณกำลังจะได้เลือก หรือนะคะ ในอีกนัยยะหนึ่ง ก่อนหน้านี้คุณ พยายามเลือก พยายามจัดสรรอะไรเงี้ยมามากมายใช่ไหม แต่มันยังไม่ลงล็อก แต่นะคะ จะมีสิ่งใดเกิดขึ้นกับคุณ คือคุณจะเลือกได้ เดี๋ยวมันจะมี การเปิดเผย การเผยตัวเนี่ย การ โผล่มาอยู่ตรงหน้านะคะ เธอโผล่มาจากไหนฉันก็ไม่รู้ว่าเพลงนี้ก็ได้นะ อยู่ดีคุณก็จะมีเส้นทางนะคะ ที่เปิดนะคะ ขึ้นมาให้คุณ เพราะฉะนั้นถ้าตอนนี้คุณยังไม่ เอ้ยหมอไม่เห็นเจอเลย ใจเย็นๆ เดี๋ยวเส้นทางจะเปิดให้คุณเพียงเชื่อมั่นและไว้วางใจ แล้วก็ยังทำหน้าที่ของตัวเอง วันนี้ให้ดีที่สุดต่อไปนะคะ 7ถ้วยคุณจะได้เลือกและ เหนือไปกว่านั้นไม่รู้สึกว่าโชคชะตาเบื้องบนเลือกคุณ อารมณ์แบบของที่เป็นของคุณ คุณหลีกหนีไม่ได้ คุณจะได้เจอแบบเนี้ยนะคะ และต่อไปพลังงานแห่ง Two of Pentacles นะคะ อะไรที่คุณ balance นะคะ พยายามดูแลรักษามาเนี่ย วีบอกเลยว่ากำลังจะได้รับ การเพิ่มเติมเพิ่มพูนนะคะ การเติบโตงอกเงยนะ พลังงานแห่ง Two of Pentacles การที่คุณรักษาเนื้อรักษาตัวนะคะ ปฏิบัติดูแลร่างกายดูแลสุขภาพพยายามควบคุมนะคะ ไม่ได้ปล่อยปละละเลยอะไรเงี้ย สิ่งต่างๆที่คุณ พัฒนาฝึกฝนมาเนี่ย กำลังจะเกิดรูปเกิดร่างนะคะ สร้างเส้นทางที่ดีให้กับคุณค่ะ นะคะ แล้วก็ต่อไปนะคะ พลังงานแห่ง The Chariot นะคะ คุณกำลังมีโอกาสที่จะได้เดินทาง มีสิ่งใดที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ คุณกำลังจะได้เลือก แล้วก็อาจจะได้เลือกการเดินทางด้วยค่ะ มีเส้นทางใหม่ๆกำลังเกิดขึ้นกับคุณนะ แต่วีบอกเลยว่าเป็นเส้นทางที่คุณจะสนใจ เป็นเส้นทางที่คุณจะชื่นชอบแน่นอน วีบอกได้เลยว่าไม่อย่ากังวลนะคะ ว่ามันจะเป็นยังไง ไม่ต้องกังวล ให้คุณรอสวยๆ และให้คุณฟังได้เลยว่าสถานการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้น มันจะเกิดขึ้นกับคุณประมาณนี้อย่างแน่นอน วีเชื่อแบบนั้นนะ สิ่งใดที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะ เส้นทางกำลังเปิด มันเปิดแล้วแหละ แต่คุณกำลังต้องได้เดินไป ได้ก้าวขาออกไปค่ะ ขอดูอีก3ใบมีสิ่งใดที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ แล้วก็7ดาบนะคะ จริงๆแล้ววีรู้สึกว่าคุณรู้นะว่าใครที่คิดไม่ดีกับคุณ แต่คุณจะได้เห็นว่าคนที่คิดไม่ดีกับคุณเนี่ย เขากำลังจะโป๊ะแตก นี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณ เขากำลังจะโป๊ะแตกสิ่งต่างๆที่ปกปิดซ่อนเร้นหรือมีเลสไนอะไรเงี้ย คุณจะได้เห็นว่ามีใครที่แอบจับจ้องคุณอยู่นะคะ มาต่อนะคะทุกคน 7ดาบเนาะ คนที่แอบซุ่มแอบทำอะไรเงี้ยค่ะ เดี๋ยวจะปรากฏแล้วก็ตัวคุณเองอ่ะมีเซนส์สัญชาตญาณคุณรู้ แต่คุณนิ่งนะ คุณปล่อยให้ทุกอย่างมันเป็นไปเนาะ ทีนี้มาดูว่าแล้วมันจะมีสิ่งใดเกิดขึ้นเพิ่มเติมขออีก2ใบนะคะ และพลังงานของ The World ขอเพิ่มเติมอีก1ใบค่ะ และ5ถ้วย โอ้โห ไพ่ใต้สำรับนะ เป็น1ถ้วย จริงๆวีจะบอกว่าคุณจะได้รับการปกป้อง protect ดูแล วีเห็นถึง ใครที่จะทำร้ายคุณเนี่ย เขาจะไม่สามารถทำอะไรได้ เพราะตัวของคุณเองอยู่เหนือสถานการณ์ แล้วตัวคุณเองก็ไม่เล่นตามเกมเนาะ ปล่อยให้เขารออยู่อย่างนั้นแหละ อยากแกล้งหรอ คุณก็ไม่ได้ทำให้แกล้ง หรือคุณก็ไม่ได้รู้สึกอะไร ปล่อยทุกอย่างมันเป็นไปใช่ไหม เพราะฉะนั้นเนี่ย วีจะบอกว่าคุณกำลังจะได้รับชัยชนะ คุณกำลังจะได้รับการปลอบประโลมเนาะ หลังจากที่คุณเนี่ยถูกทำร้าย ถูกทำลายนะคะ ถูกกลั่นแกล้ง สิ่งต่างๆกำลังจะเข้าข้างคุณ แล้วก็กำลังจะไปในทิศทางที่เติบโตและสง่างามมากขึ้นนะคะ สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณหลังจากเนี่ย วีบอกเลยว่ามันจะเหมือนฝันไป เดี๋ยวคุณจะรู้สึกว่าเหมือนที่ผ่านมาเหมือนคุณฝันไปอ่ะ มันจะอันตรธานหายไปความเลวร้ายต่างๆอะไรเงี้ยค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวคุณจะได้รับการดูแลจากคนที่คุณไม่คาดคิดจากสถานการณ์ที่คุณไม่คาดคิดอยู่ดีๆทุกอย่างก็จะปกป้อง โปรเทค แล้วก็ดูแลคุณ แล้ววีบอกเลยนะว่า คุณจะได้รับสิ่งที่คู่ควรกับคุณทั้งหมดจริงๆนะคะ เพราะฉะนั้นจงเข้มแข็งและมั่นคงเนาะ วันนี้วีก็มีอ่านไพ่ให้เท่านี้นะคะทุกคนนะคะ ฝากทุกคนติดตามและเป็นกำลังใจนะคะ วียังรับให้คำปรึกษาเนาะ แล้วก็ยังขายมอยเจอร์บาล์มอยู่นะคะ ทุกคนสามารถมาอุดหนุนได้นะ ตอนนี้จัดโปรนะคะ ตลับละ 99 บาทนะคะ 3 ตลับขึ้นไปส่งฟรีเนาะ มีทั้งหมด 3 กลิ่นนะคะ สามารถทักมาสอบถามได้นะคะ แล้วก็มีคอร์สสอนอ่านไพ่ยิปซีเป็นแบบแห้งนะคะ ราคา 999 บาท มีคลิป มีไฟล์ให้นะ ใครที่สนใจก็สามารถติดต่อมาได้ค่ะ วันนี้วีไปแล้ว สวัสดีนะคะ